เข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมที่จะกดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม
อุ้ย โอเค เนี่ยฮะ เดี๋ยวผมมา test ดูนะครับผม สำหรับเจ้านี่นะ นี่ เจ้านี่เลยนะครับผม เป็น Lightning to Headphone Jack นะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร ของ Apple แท้นะครับผม กัดฟันซื้อเลยนะ เพื่อความเสถียรของคุณภาพเสียงนะครับ แล้วก็ผมก็มาต่อกับ นี่ เป็นแจ็ค นี่ฮะ นี่คุณผู้ชมดู ตัวนี้ก็เป็น เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ตัวสมาร์ทโฟนนะ เออ แจ็คสมาร์ทโฟนนะ สามบั้ง หนึ่ง สอง สาม สามขีดนะ เสียบเข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวดูคุณภาพเสียงนะ ตัวนี้ก็เป็นตัว BOYA นะฮะ นี่ ตัวนี้ BOYA BY WM สี่ Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรับนะ ตัวปล่อยสัญญาณเข้าไปในมือถือนะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นตัวส่งนะครับ สำหรับตัวโปรเนี่ยมันจะมีอยู่สองอันนะ อ่า มันจะมีของลูกผมอีกอันนึงอยู่ในกล่อง อันนี้ก็เป็นตัวของผมนะ เดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับ ผมจะ อ่า อันนี้คือคุณภาพจากกล้อง อ่า iPhone สิบเอ็ด ในที่แสงน้อยนะ ผมปิดไฟหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะ เนี่ยแสงเข้ามาประมาณนี้แหละนะครับ จน iPhone มันเปิด มันเปิดไฟแฟลชนะนะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปเสียบกับตูดดูนะ ดูคุณภาพเสียง แล้วผมจะเดินไปตรงตู้เสื้อผ้าตรงนู้นนะครับ นะ แล้วผมจะพูดใส่ตัวปล่อยสัญญาณนะ ก็อันดับแรกผมก็จะลองเปิดดูก่อนนะครับ อ่ะ เปิดสัญญาณ ให้มันแพรกันนะ เออ นี่นะครับ เปิดสัญญาณให้มันแพรกัน ก็เดี๋ยวผมใช้วิธีการ เดี๋ยวไปเอาหูฟัง หูฟังสมาร์ทโฟนนะ มาเสียบฟังดูก่อนนะครับ นี่ในช่องนี้นะ นี่ในช่องนี้นะครับ ว่าเสียงมันเข้าไหมนะนี่ก็เป็นหูฟังนะครับ เห็นปะ เราก็เอาเสียบเข้าไป แล้วเราก็ลองมอนิเตอร์ดูนะ อันนี้ก็ใส่หูฟังเรานะ เข้าไปที่หู ก็ อ๋อ ผมยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่คุณผู้ชม เดี๋ยวผมใส่แบตเตอรี่ก่อน แป๊บนึง อันนี้ผมใส่ฐานชาร์จนะครับ ใส่ลงไปนะ ตามขั้วที่มันบอกนั่นแหละ อ่ะ เสียงมันออกแล้วตอนนี้นะครับ เกาไมค์ อ่ะทีนี้ผมจะเสียบ เสียบสายนี้นะ นี่ผมจะเสียบสาย Lightning นะครับ สัญญาณออกออกจากเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณจากไวเลส นะครับ จากเครื่องตัวนี้ ตัวนี้จะยิงสัญญาณเสียง ตัวนี้จะรับสัญญาณเสียง และตัวนี้ก็จะปล่อยสัญญาณเสียงเข้ากับสมาร์ทโฟนนะ ตอนนี้ผมก็อัดอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงจะเข้าหรือไม่นะฮะ เขาบอกว่าของแท้เนี่ยคุณภาพเสียงมันจะดีและใช้ได้นานนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเสียบไปแล้วนะ เสียงน่าจะเป็นเสียงของ เจ้าโบย่านะครับ นี่เสียงมาจากตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดู นี่เสียงมาจากตัวนี้นะครับ นี่เกาไมค์ดู โอเค เดี๋ยวผมจะไปยืนตรงนู้น แล้วผมจะลองพูดดูนะครับ แล้วผมจะลองเกาไมค์ดูนะครับ อันนี้ผมใช้เสียงแบบปกตินะ โอเค นี่นะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหม ผมเกาไมค์ให้ดู สมมุติว่า ตัวนี้มันอยู่ที่ปกคอเสื้อเนาะ ลองเกาไมค์ดูนะครับ ได้ยินเสียงไหม โอเค คลิปนี้ก็ มาทำเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ชมที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อ พอร์ต Lightning นะ แล้วก็ เอามาใช้ทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอเหมือนผมนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้นะครับที่ศูนย์ Apple ทั่วประเทศนะ อันนี้ผมไปซื้อจากศูนย์ ช็อปสตูดิโอเซเว่นนะครับ ที่บิ๊กซีศรีสะเกษนะ ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้นะ เดี๋ยวค่อยไปดูงานวิดีโออีกทีนึง ถ้ามันใช้ได้ก็เดี๋ยวลงให้คุณผู้ชมดูนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เสียงที่คุณที่ผู้ชมได้ยินเนี่ย เป็นเสียงจากไมค์ BOYA บี วาย ดับเบิลยู เอ็ม สี่ Pro นะครับ ตัวนี้จะมีตัว รับเสียงอยู่สองตัวนะ แล้วก็จ่ายเสียงไปให้ตัวรับ แล้วก็ส่งไปที่โทรศัพท์นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิป เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัว ลาไปก่อน ไปทำงานละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมลองปิดดูนะว่าเสียงมันจะดับไหม ปิด ปิดเครื่องนี้นะ ตอนนี้ผมก็ถอดเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเสียงที่ผมพูดอยู่ หน้าจอของ iPhone สิบเอ็ด นะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่แสงน้อย นี่ มันไม่โฟกัส
เข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมที่จะกดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผม